โยมหลายท่านคงจะเคยได้ยินอยู่นะ ตำนานรักผาแดงนางไอ่เขาไปสร้างเป็นหนังเป็นละครก็มี แต่ว่ายังไม่กระแสไม่ทันเท่ากับนาคี นาคีนี่โด่งดังเดี๋ยวเราคงจะไปคำชะโนดเนาะ อันนั้นเมืองพญานาคเรามาเมืองพญาขอมก่อน มาเมืองพญาขอมนั้นดียังไง ดีเพราะเราจะได้ชมดอกบัวแดง เราไปเมืองคำชะโนดก็เพียงแต่ว่าจะได้ไป กราบขอพรปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา ทีนี้ถ้าเราไปคำชะโนดก่อนเรากลับมาที่นี่บ่ายดอกบัวก็จะหุบแล้ว เหมือนกับหลายๆคณะนั้นก็ผิดหวัง อุตส่าห์ตั้งใจมาจากต่างจังหวัดจากกรุงเทพ จะมาดูดอกบัวแดงก็มาดอกบัวมันหุบแล้ว เพราะว่าไปคำชะโนดก่อน เพราะนั้นก็โยมตัดสินใจถูกแล้ว นะผู้ใดเป็นเจ้าของทัวร์เจ้าของ นำเที่ยวในทัวร์เช้านี้ถือว่าถูกแล้ว
ไม่รอดูบัวแดงเลยอะคะ
จัดทัวร์มาที่ทะเลบัวแดงยามเช้า
เดี๋ยวก็จะไปแล้วอ่ะ
มาดูทุ่งดอกบัวแดงซะก่อน
นั่นน่ะเห็นบัวแดงอยู่ไกล
เป็นแสนเป็นล้านล้านดอก ความงดงามความเป็นภาพอสิริมงคลยามเช้า ทีนี้โยมมาที่วัดดอนหลวงเนี่ยก็อยากจะเล่าตำนานดีๆให้โยมได้ฟังเป็นความรู้นะ ควบคู่กับการเราได้ท่องเที่ยวชมทะเลบัวแดงให้รู้ประวัติความเป็นมาว่าเอ๊ะทะเลบัวแดงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะ จะขอย้อนยุคไปว่าจุดที่เรายืนอยู่นี้คือเมืองเก่าโยมเมืองล่มสลาย ชื่อว่าเมืองชกีตานคร
ฟังฟังฟัง
ชกีตานคร
สาระ
เจ้าของทัวร์ก็
ๆมีความรู้ขอชื่อ
คงจะให้รางวัลหน่อยนะขึ้นทัวร์รถทัวร์ไปแล้วใครจำชื่อเมืองนี้ได้ให้รางวัลว่างั้นชกีตานครเป็นเมืองล่มสลาย ตามตำนานรักผาแดงนางไออันลือชื่อของชาวอีสาน หนองหานกุมภวาปีแห่งนี้ มีกษัตริย์ นะผู้เกรียงไกร คือ พญาขอม นะพญาขอมมีพระราชธิดาที่สวยสดงามคือแม่ไอ่คำแม่ไอ่คำนี่ตอนเกิดมาผิวพรรณดั่งทองคำ จึงได้รับขนานนามว่าไอ่คำ คำกับภาษาอีสานก็คือทองคำนั่นแหละโยม ไอ่คำก็คือผิวดั่งทองคำเกิดมายามเล็กยามน้อย อันนี้รุ่นดารุณีแล้วก็สวยสดงดงามเป็นพระราชธิดาที่สวยงามมากโยมเป็นสตรีที่สวยงามมากนะ
ไปไหนกันแล้วอะคะป้า
จนลือชื่อลือชาไปถึงกษัตริย์หลายๆแคว้นหลายๆเมืองอยากจะได้ไปเป็นมเหสี ติดต่อทาบทามสู่ขอมายังพญาขอเมืองนี้ เมืองที่เรายืนอยู่เนี่ย นะ แต่ว่าพญาขอมก็หนักใจไม่รู้จะยกให้ใครเกรงว่ายกให้เมืองหนึ่งก็จะเป็นคู่ศัตรู อีกเมืองหนึ่งก็จะไม่พอใจก็เลยหนักใจไม่รู้จะยกให้ใคร นะกลัวจะเสียความสัมพันธ์ระหว่างแคว้นระหว่างเมืองเกิดศึกสงคราม ก็เลยออกอุบายแข่งบั้งไฟ เอากษัตริย์เมืองไหนบั้งไฟสูงสุดยกให้เมืองนั้นนั่น กษัตริย์หนุ่มแก่หลายๆเมืองก็เลยทำบั้งไฟมาแข่งโยม ในขณะเดียวกันผาแดงพระเอกของเรื่องนะผาแดงเจ้าเมืองผาโปงกษัตริย์หนุ่มรูปหล่อ ก็ได้ยินนะว่าพระราชธิดาเมืองนี้เนี่ยสวยสดงดงามแม่ไอคำ ก็เลย มาร่วมแข่งบั้งไฟด้วย ความจริงก็ก่อนนั้นก็ได้ติดต่อกันมาหลายครั้งแล้ว นะได้มอบเครื่องราชบรรณาการให้กับทหารเล็กติดสินบนเอาไปให้แม่ไอคำหลายครั้งจนสนิทสนมกันเป็นเบื้องต้นแล้ว เมื่อรู้ว่า พญาขอมจะยกแม่ไอคำเป็นรางวัลแข่งบั้งไฟก็เกรงว่าจะของจะเสียของรักไป ก็เลยนำบั้งไฟมาแข่งด้วยนะผาแดงนี่พระเอกของเรื่องนะ ควบม้าบักสามเห็นไหมโยมข้างหน้าตอนนี้ช่างกำลังปั้นอยู่นั่นนะขี่ม้าบักสามนั่นนะผาแดง วันนี้จะทำการบรรจุ
อ๋อ นี่ไง
วัตถุมงคลในทรวงอก ส่วนเบื้องล่างเมืองบาดาล เมืองบาดาลนั้นพังคีนาคราชลูกพญาศรีสุโธที่โยมจะไปเช้าเนี่ยที่คำชะโนดเนี่ย นะพญาศรีสุโธพญาศรี พังคี นะได้ยินเสียงโลกมนุษย์มันเกิดอะไรเนาะเอ็ดตะโลกันเหลือเกินมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยสงสัยชวนบริวารนาคขึ้นมาเที่ยวในเมืองก็เลยปนเปกับชาวบ้านชาวเมืองนี้ ก็ไปเห็น แม่ไอคำเข้าก็เลยเกิดความหลงไหลในความงดงามของมนุษย์แบบนี้ พญานาคงดหลงไหลความงามของมนุษย์นะ แปลว่ามนุษย์เราสวยงามกว่านาค <laughs> นะ ก็เลยเดินติดตาม นะแม่ไอคำไปในวัง พอดีนาคบริวารก็เลย นะนาคบริวารเลย ตักเตือนบอกพระองค์นี่มันค่ำแล้ว นะมันค่ำแล้วอย่าไปพระองค์เรากลับโบกกลับวังกลับเมืองบาดาลก่อนวันหน้าค่อยมาใหม่ พังคีนาคราชพระราชบุตรของพญาศรีสุโธนาคราชก็เลยจำใจต้องกลับเมืองบาดาลซะก่อน พอกลับไปก็เลยไม่เป็นอันกินอันนอนคุณโยมเหมือนหนุ่มสาวเขาคิดทอดกันนะ ไม่เป็นอันกินอันนอน วัฒนาสาธุคุณโยมนะในเช้านี้ถวายติกันเทศก่อน100 บาท กันเทศสังฆทานนะในการเทศอาตมา ก็ หลับตาลงยามไหนใบหน้าแม่ไอ่คำก็มาปรากฏในใจ จิตใจร้อนรนทนไม่ไหว <laughs> นะก็เลยไปลาพญาศรีสุโธนาคราชผู้เป็นพระราชบิดาที่คำชะโนดนะโยมอย่าไปนะขอลาขึ้นไปบนโลกมนุษย์อีกผู้เป็นเสด็จพ่อบอกอย่าไปลูกมันอันตรายมนุษย์ใจบาปหยาบช้าไม่มีศีลห้าอันตรายนะลูกนะอย่าไปนะห้ามอะไรก็ไม่ฟังพังคีนาคราชหนีขึ้นมา
ขอใหม่ขอใหม่ ขอใหม่
พานาคบริวารหนีขึ้นมา ทีนี้นางไออยู่บนปราสาทไอ้เจ้าของอยู่นอกวังทำยังไง ออกอุบายก็เลยแปลงตัวเป็นกระรอกดอนกระรอกเผือกแขวนคอคำแขวนกระดิ่งทองคำเสียงดังกังวานกระรอกตัวงามเนี่ยช่างกำลังปั้นอยู่นะ <laughs> กระรอกยังไม่เสร็จ
ไหนกระรอกอ๋อนี่กระรอก
ก็ ปีนป่ายต้นไม้ต้นนี้ไปสู่ต้นนั้นต้นนั้นไปสู่ต้นโน้นขึ้นไปไต่ตามกิ่งไม้กิ่งไม้ไต่ไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ไปจนถึงหน้าต่างห้องบรรทมของแม่ไอคำเสียงกระดิ่งดังกังวาน
นั่นไงในกิ่งไม้นั่นไง
แม่ไอคำหันมาเห็นเจอกระรอกเผือกตัวงามโอ้ช่างงามแท้กระรอกตัวนี้งามจริงหนอเราอยากได้จัง ก็เลย สั่งให้ทหารตามจับกระรอกให้ได้ว่างั้นเอากระรอกมาถวายแล้วนะ ทหารองครักษ์ก็ตามจับกระรอกไปเรื่อยกระรอกก็หนีเอาเห็นภัยมาแล้วตายละ
โหแสดงว่าครั้งที่แล้วเรามา
ด้อมด้อมมองมองสาวรักเอากลายเป็นภัยซะแล้วพิษรัก นะกลายเป็นพิษรักซะแล้วหนีตายวันนี้กระรอกอยู่ไม่ได้แล้วนายพรานตามจับ หนีไปตายไปหนีไปหนีไปหนีไปปีนต้นไม้ปีนต้นนี้ไปต้นนู้นโดดไปเลยไอ้ข้างล่างนายทหารก็ตามไปเรื่อยเดี๋ยวว่ามันจะเหนื่อยสักต้นหนึ่งละ พอดีพัง นาคเนรมิตหรือกระรอกดอนไปเจอต้นมะเดื่อที่ถูกสาปไว้เมื่อชาติก่อน ถูกสาปไว้เมื่อชาติก่อนนู้น นะสมัยที่นางไอ่กับพังคีเป็นผัวเมียกันโยม ชาติที่แล้วโน้นก่อนมาเกิดในชาตินี้ พังคีเป็นหนุ่มที่ไม่เอาใจเมีย ขยันนะแต่ว่ายากจนไปอาศัยอยู่กับเศรษฐีพ่อของผู้สาว คุณพ่อเห็นว่าไอ้หนุ่มนี้มันขยันดีก็เลยยกลูกสาวให้ ตอนนี้ไม่รู้นิสัยว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาไม่เงียบขรึม
นี่อย่างเงี้ยนะพอไปปลูกสีมันก็สวย จริงอ่ะ
<laughs> นะก็วันหนึ่งเลยจะต้องเดินทางไประหว่างเมืองก็ชวนเมียไป ไอ้ตนเองหิวก็เลยเห็นต้นมะเดื่อก็เลยปีนเข้าไปเก็บมะเดื่อกินมะเดื่อตอนนั้นมันอาจจะหวานนะชาติก่อนนู้นมันอาจจะหวานกว่าชาติเรา กินเสร็จก็เมียบอกพี่โยนมาให้น้องบ้างสิ
มะเดื่อมีตั้งแต่สมัยนู้นแล้วเหรอ
ไม่สนใจกินปีนลงมาก็ไปเฉยเมียก็เลยสาปต่อไปชาติต่อไปเจ้าจงมาตายต้นมะเดื่อต้นนี้นะ เป็นเหตุให้เขารอกดอนในชาตินี้ไปเจอต้นมะเดื่อก็เลยที่ถูกสาปไว้ ก็เลยหยุดกินมะเดื่อลืมไปว่าข้างล่างกำลังมีภัยมา นายพรานก็เลยตั้งหน้าไม้ขึ้นก็เลยยิงเสียบทะลุหัวใจตกลงมา
มะเดื่อซิ่งไงที่เขาคุยกันเมื่อคืนนี้ว่าเป็นผ่าแดงอ่ะ
รู้ว่าตัวเองไปไม่รอดจะตายเนี่ยแล้วก็เลยเนรมิตเนื้อตัวเองให้ได้ก็8 เล่มเกวียน นะให้ชาวบ้านชาวเมืองแห่แหนกันมากินไม่หมด นะหอมตลบอบอวนไปทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็สาปไปพร้อม มันผู้ใดกินเนื้อผู้ฆ่า แต่ภาษาทางบ้านเรานะทางภาคกลางเราใครมันกินเนื้อกู ให้มันจมลงบาดาลนั่นนี่พังคีสาปไว้อย่างนี้ใครมันกินเนื้อกูให้มันจมลงบาดาลขออภัย
พังพี พังพีไม่ใช่นาคีนะ
นะ ก็พอตายนาคบริวารก็เลยนำข่าวร้ายไปแจ้งกับพญาศรีสุโธที่คำชะโนดที่โยมจะไปเนี่ย อำเภอบ้านดุงเนี่ย ไปแจ้งบัดนี้พระราชบุตรของพระองค์ได้ตายแล้วเพราะฝีมือมนุษย์ใจบาปหยาบช้า พญาศรีสุโธผู้เป็นพระราชบิดาโกรธแค้น
คิดนะ
พาไพร่พลนาคบริวารขึ้นมาพลิกแผ่นดินเมืองนี้เนี่ยเมืองที่เรา
สวยไหม
เห็นไหม
ยืนอยู่เนี่ย
โอ้แค่นี้ก็เห็นแล้วเหรอ
กคีตานครก็ล่มสลายกลายเป็นหนองน้ำน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองยมแตกเป็นระแหงเลย
ทำติ่งหัวใจหน่อยดิ
ใครกิน เนื้อกระรอกดอนกับพญานาคก็ฆ่าทิ้งหมด
ไว้ตรงหัวใจแต่ไว้ตรงพระอาทิตย์ดิ
มันมีอยู่คนอยู่สามประเภทที่ไม่ได้กินหนึ่งพระสงฆ์องค์เจ้า
ไว้ตรงพระอาทิตย์นี่เออ
ผู้เทศอยู่นี่แหละนะ ไม่ได้กินก็เลยรอดตายนะแผ่นดินตรงนี้เลยไม่ยุบไม่สลายลงกลายเป็นวัดอยู่นี่ โดยยิ่งเป็นวัดเก่าแก่พญานาคเขาถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ทำลายนะเพราะพญานาคเขาปกป้องพระพุทธศาสนา อีกประเภทหนึ่งคือแม่ไม้แม่ร้างไม่ได้กินเนื้อกระรอกดอนเพราะไม่มีสามีหาไปให้กินตอนนี้กลายเป็นบ้านดังแล้วอยู่นู่นบ้านดอนแก้วเป็นดอนใหญ่เลย อีกประเภทหนึ่งคือคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่ได้กินฉะนั้นในหนองหานเนี่ยมีดอนอยู่13ดอน ตามตำนานเล่าว่าไม่ได้กินเนื้อกระรอกดอนก็เลยเป็นดอนเล็กดอนน้อยอยู่13ดอนนะโยมนะ นี่แหละคือเรื่องเล่าให้โยมคณะคุณทัวร์เช้านี้ได้ยินได้ฟังวันนี้คือตำนานรักผาแดงนางไอ่ นะโยมมาเที่ยวทะเลบัวแดงแล้วก็ได้ฟังเรื่องดีๆในยามเช้าเป็นประดับความรู้เนาะ
อ๋อ
ประดับความรู้ไว้ เอาตามธรรมเนียมเมื่อพระเทศจบต้องมีโยมถวายกันเทศด้วยนี่ อาตมาเล่าตำนานเสร็จแล้วโยมต้องมาตีกันเทศไทยก็ได้สักคนหนึ่งหรือ 2-3 คน
เองไป
มาตีกันเทศโดยการถวายสังฆทานอุทิศให้กับปู่ย่าตายายเมืองล่มสลาย
เองไปดิไป
ไม่ได้ติดให้อาตมาหรอกนะแต่ว่าอยากชวนมาถวายสังฆทานให้กับเจ้าของเรื่อง อุทิศบุญให้กับปู่ย่าตายายเมืองล่มสลายผาแดงนางไอเขาจะได้โมทนาบุญกับเราไปผุดไปเกิดนะโยมนะ
เราเอาเรื่องเขามาไง เราเอาเรื่องเขามาไง ไปดิเอาแบงค์50 ให้ไป
มาแล้วคุณโยม ผู้เป็นประธาน ขึ้นมาข้างบนคุณโยมมาถวายสังฆทานนะข้างบนศาลามีสังฆทาน เราก็ต้องฟังเรื่องดีๆแล้วก็มาทำบุญอุทิศให้กับปู่ย่าตายายเมืองล่มสลาย
เอาใส่อย่างอื่นก็ได้
นะเป็น บุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราเนาะมาทะเลบัวแดงอุดรธานีครั้งหนึ่งโอ้ยังได้ไป
จะอันไหนก็
ถวายสังฆทานให้กับเมืองล่มสลายให้กับผาแดงนางไอ
เนี่ยบูรณะมอนแพน้ำ
โยมใส่ถาดก่อนนะใส่ถาดตามศรัทธาจ้ะ
อืมใส่ในก็ได้ไป
อุ้ย
เดี๋ยวมาจะได้พาถวาย
มันม่วงเอาเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมซิปอยู่งั้นนะ
ปิดสิปะ
ปู่ย่าตายายก็จะได้รับทราบบุญที่เราจะได้ถวายต่อไปนี้คุณโยมพร้อมแล้วโยมตั้งโมสาม